สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสาธิตการติดตั้งกล่องสะท้อนหน้าจอใน Toyota Revo หรือ Fortuner นะครับที่หน้าจอที่เป็นแท็บเล็ตแบบนี้นะครับสไตล์แท็บเล็ตแบบนี้ที่ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับที่มันมีจอที่มีโหมด
อืม
A V แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวการติดตั้งก็ใช้แค่ตัวกล่อง q1 แล้วก็นี่ครับ แล้วก็สายติดใช้ในรถนะครับ อันดับแรกนะครับเสียบ
บ่มี
ยู เอส บี ยู เอส บี เข้าไปที่ ช่อง ยู เอส บี ของตัวรถนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก AUX นะครับของตัวนี้ของงัดแงะการช่างนะครับ เข้าไปที่ช่อง AUX ของตัวรถนะครับ ที่ตัวเครื่องเราเปิดโหมด A ทับ V นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นการพร้อมใช้แล้วครับเดี๋ยวมาดูที่มือถือ เปิดเข้าตัวสะท้อนหน้าจอเลยครับ ตัวนั้นเลยครับพี่ ยอมรับเด้อถ้ามันขึ้นถาม กำลังเชื่อมต่อ ติดตั้งง่ายมากครับ แค่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็เสียบ AUX ก็ใช้งานได้แล้ว อันนี้เสร็จสิ้นแล้วครับ สามารถใช้ได้เลยลองเปิด YouTube อะไรได้เลยครับ เต็มจอได้เลย กล่อง q1 ก็ซื้อใน Shopee Lazada นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ส่วนชุดสาย AUX ก็ในเพจ เอ่อใน Shopee Lazada ร้านงัดแงะการช่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็จะ ดู อันนี้เป็นที่เราก็มี YouTube มี YouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมทำได้ ง่ายๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย คือจอเดิมเลยทำทำทำได้เลยครับ ถ้าเราปลดล็อกหน้าจอแบบตัดต่อสายไฟแล้วก็ เสียบหน้าเครื่องได้เลยอันนี้ได้เปิดเสียง ภาพเสียงแบบดังดังดีนะ นี่ครับ นี่ครับ ตัวตัวมือถือแล้วก็ตัวจอรถก็ จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ หน้าตา การติดตั้งไม่ถึง สามสิบ วิเลย เสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย AUX กดโหมด A V ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ถ้าเราไปปลดล็อกหน้าจอแบบใช้สายปลดล็อกที่ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ช่อง AUX หน้าเครื่องตรงนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ อ่า AUX หน้าเครื่องเราจะใช้งานไม่ได้เลย ต้องเลือกสายปลดล็อกที่ดีๆหน่อย หรือว่าเราซื้อสายปลดล็อกมาใช้ให้ถามกับร้านค้าที่ขายสายปลดล็อกนะครับว่า AUX ยังสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ หรือว่าให้ช่างศูนย์ปลดล็อกให้ใช้วิธีการตัดต่อสายไฟหลังเครื่อง อันนี้ AUX หรือฟังก์ชันหน้าเครื่องของรถทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำครับ สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ หรือว่าอยากเพิ่มออปชันให้กับตัวจอรถ โตโยต้านะครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้หรือรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ ที่มันมีโหมด A ทับ V แบบนี้นะครับ ถ้าเราไปเปิดโหมด AUX มันจะได้แค่เสียงนะครับอ่า มันจะได้แค่เสียง เราต้องเป็นโหมด A ทับ V ตรงนี้นะครับ สัญญาณภาพและเสียงก็จะมาจากกล่องตัวสะท้อนหน้าจอตัวนี้นะครับแต่ผมถอด AUX ออกนะครับ มันก็จะหลุด อ่า นี่ครับเห็นไหม มันจะเป็นจากสัญญาณตัวนี้เลยนะครับ ถ้ารุ่นนี้แล้วแต่มือถือบางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็คือเราใช้เราก็สามารถ ปิดปิดหน้าจอมือถือได้นะครับ ล็อกหน้าจอมือถือได้เครื่องมันก็จะเล่นของมันไป ครับตัวนี้หน้าจอมันล็อกไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น Samsung Samsung ก็จะมีฟังก์ชันพวก Next เพลงอะไรได้อ่าเลื่อนเพลงได้เห็นไหม โดยที่หน้าจอปิดอยู่นะครับ มันก็แล้วแต่มือถือรุ่นไหนว่าจะรองรับฟังก์ชันไหนนี่ฮะ ก็จะประหยัดแบตอีกอีก รูปแบบหนึ่งถ้าเป็น Samsung ตัวนี้จะเป็น เอ ห้าสิบ นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถใช้กับตัว มือถือได้นะครับ สั่งงานที่มือถือได้ อ่า ภาพเสียงคมชัดนะครับ ถ้ารถไหนที่ยังไม่ปลดล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าเราเบรกมือลงมันจะตัดนะครับ ต้องปลดล็อกหน้าจอด้วยนะครับทำหลังเครื่องครับ ตัดสายเบรกมือออกแล้วก็ สายความเร็วนะครับออก อ่าถ้ารถยังไม่ถ้ารถยังไม่ปลดล็อกหน้าจอถ้าเราเบรกมือลงในภาพมันจะตัดแบบนี้นะครับ ถือเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจ นี่ครับ เราต้องปลดล็อกหน้าจอด้วย ถ้าเราจะดูภาพตอนรถวิ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับลองลองดูเข้าไปดูนะครับกล่อง q1 ลองศึกษาการใช้งานดูกล่องตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับพวกระบบ Android มากกว่านะครับ ถ้าเป็น iPhone iOS จะ อาจจะไม่รองรับนะครับสำหรับบางเวอร์ชันนะครับ สายที่มันแถมมามันจะใช้กับทีวีจะใช้ในรถไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเฉพาะของงัดแงะการช่างเลยนะครับ ก็ เป็น AUX สำเร็จรูปเสียบแล้วก็เสียบ AUX ก็ใช้งานได้เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับก็เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสนับสนุนให้ทำคลิปดีๆมาแชร์ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ